สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Rotsanan Muadchuay นะคะ นักศึกษาบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการทำโบรชัวร์ในแอป Canva ค่ะ หัวข้อที่ทำนะคะคือเจาะลึกการบริหารทรัพยากรมนุษย์ใน UK นะคะ เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ เราไปดูวิธีการทำและการเอาข้อความมาใส่เนื้อหาสาระสำคัญที่เราหามาใส่ได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้าไปที่แอป Canva เลยค่ะ จากนั้นเราก็พิมพ์หานะคะว่าเราจะทำอะไรค่ะ ส่วนตัวนะคะทำเกี่ยวกับโบรชัวร์นะคะ แล้วก็พิมพ์หาคำว่าโบรชัวร์ค่ะ เมื่อค้นหาเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีเทมเพลตมาให้เราเลือกเยอะเลยใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็เลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอารูปแบบไหนที่เหมาะสำหรับงานของเราและทำให้น่าดึงดูดและเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเมื่อเราเลือกแล้วนะคะ เราก็ทำการลบข้อความที่มาจากเทมเพลตสำเร็จรูปก่อนค่ะ เพื่อที่จะทำข้อความของเรามาใส่นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความได้เลยค่ะ การใส่ข้อความนะคะ ถ้าให้ง่ายนะคะ เราก็ไปหาข้อความมาบันทึกไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการบันทึกและประหยัดเวลาค่ะ เราสามารถใส่ข้อความและจัดรูปแบบได้นะคะ โดยการเปลี่ยนฟอนต์หรือว่าเปลี่ยนตัวหนังสือจัดให้อยู่ตรงกลางเพื่อดึงดูดความน่าสนใจค่ะ โบรชัวร์นะคะ โบรชัวร์ก็จะมี2หน้าค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เนื้อหาทั้ง2หน้านะคะ หาเนื้อหาที่สำคัญที่สามารถทำให้ดึงดูดผู้อ่านได้นะคะ และสามารถเข้าถึงความน่าสนใจของหัวข้อที่เราทำค่ะ เมื่อเราใส่เนื้อหาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตรวจสอบดูนะคะ จากนั้นมาขั้นตอนการตกแต่งได้เลยค่ะ การตกแต่งนะคะ เราสามารถหารูปมาอัปโหลดใส่ใน Canva ได้เลยค่ะ โดยนำรูปมาจาก Google นะคะ แล้วก็นำรูปมาปรับตกแต่ง เราสามารถเปลี่ยนเทมเพลตได้นะคะ เทมเพลตสีที่เขาให้มาเราอาจจะไม่พอใจนะคะ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีที่เราพอใจได้ค่ะ ดูวิธีการทำตามได้เลยค่ะ การตกแต่งนะคะ คือเราต้องตกแต่งให้ดึงดูดความน่าสนใจของผู้อ่านนะคะ โดยไม่ให้สีเด่นชัดเกินไป หรือให้มีความหนักแน่นสักหน่อยนะคะ เพื่อที่ผู้อ่านจะเข้าใจถึงเนื้อหาของเราและดึงดูดเนื้อหาของโบรชัวร์ใบงานของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็หารูปมาใส่ได้เลยค่ะ รูปที่เราต้องการเพื่อไม่พื้นที่ว่างเกินไปนะคะ เช่น เราทำเกี่ยวกับงาน HR ใช่ไหมคะ เราก็หารูปของงาน HR มาใส่สักหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามของงานค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะหาการตกแต่งนะคะ เราก็ไปที่องค์ประกอบได้เลยค่ะ แล้วเราก็พิมพ์การตกแต่งว่าเราจะนำอะไรมาใส่นะคะ เช่น เราจะนำปากกาหรือดินสอมาใส่ให้เราพิมพ์เขียนไปได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเยอะเลยนะคะ และสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะ หรือเราต้องการหาคำว่าหนังสือ เราก็สามารถพิมพ์ว่าหนังสือนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นนะคะ เราก็สามารถนำมาตกแต่งเพื่อดึงดูดผู้อ่านได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการดูนะคะ และเรากดบันทึกได้เลยค่ะนะคะ งานของเราก็จะออกมาอยู่หน้านี้นะคะ เราสามารถเข้าไปดูงานในรูปภาพได้ค่ะ มันจะบันทึกไปในรูปภาพหรือแกลเลอรี่ของเรานะคะ และเราสามารถนำ ภาพเหล่านี้นะคะ ไปปริ้นได้ด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ การสอนทำโบรชัวร์ครั้งนี้มันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าในแอป Canva ของเรานะคะ มันมี template ที่สำเร็จรูปแล้วค่ะ เราสามารถนำ template อันนั้นมาเปลี่ยนได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือถ้าเราหาข้อความไว้แล้วค่ะ มันก็จะประหยัดเวลาในการทำมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ